อยากรู้ว่าในนี้ใคร cast เก่งบ้าง
แคท
คุณคุณคงคิด
ครับ
cast ได้เหมือนกัน
ครับ
ไหนไหนลองลองโชว์ trick ของคุณคิดหน่อยว่าเวลาคุณไป cast นี่คุณทำยังไง
ต้อง warm คอก่อน
ว้า warm คอเพราะต้องใช้เสียงอยู่แล้ว
ใช่ อ้าว
อ้าว
อันนี้เล่นเป็นแมวตัวผู้
แล้วถ้าตัวเมีย
ไม่เอา
อ้าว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 
กูไม่ให้เอา
จะเอาอ่ะ
ประมาณนี้
อ๋อก็เนี่ยครับ เป็น
แห้งเลยเฮีย
นี่แล้ว
พี่เบิร์ดหน้าพี่เบียร์เขามีอะไรติดจมูกไม่รู้อะไปเอาออกให้เขาหน่อยดิ
หืม มีอีกแล้วเหรอ
ติด พี่เบิร์ดไปไปเอาพี่เบิร์ดไปเอา
อ๋อเหรอเอาไว้เป่าเป่า
มือมือปัด
ไม่ใช่ค่ะตรง
ไม่ไม่ออกอ่ะ
ตรงนู้น
เป่าออกดีกว่าครับ
อืม ยืดเดี่ยว present ห้าจัดเลยครับ by เบียร์สรัญยูเพียรทำดีจัดแสดงวันที่ สามสิบ มีนาคม จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทาง The Concert
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ bufftalk รายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้พบกับ พึม
อืม
ผ่อน
โอ้ กี่เดือนหมดวะน่ะ
พัว
ผัวใครเขาอะ
แพม
นั่นแน่
ผ่าม
ครับ
อ๋อผ่าม
ครับ
ก็วันนี้อยู่กับผ่ามนะฮะ ก็ อยากให้ทุกคนแนะนำ
มีอะไรแปลกเหรอคะ
นี่ผมอยู่ที่ไหนอ่ะ
นั่งนี่มานั่งนี่ นั่งนี่นั่งอุ้ย อุ้ยโอ้ย
โอ้ เชิญเชิญเชิญนั่งเลยนั่งหน้าด้วยนะครับโอ้ยเต็มเต็มเต็มอ่ะนะครับ
โอ้ย
แนะนำตัวนิดนึงนะครับว่า ชื่ออะไรแล้วก็ทำอาชีพอะไรกัน
ครับ สวัสดีครับ ชื่อคงคิดครับ
ครับ
คิดจะพักคิดถึงคิดแคทครับ คิดจะรักคิดถึงคงคิดครับ
อ๋อ อืม
ทำอาชีพ ขายทองครับ
ขายทอง
ครับ
ทำไมชุดเหมือนมอไซค์รับจ้างอ่ะ
ผมใส่ชุดนี้ขายทอง
โอ้โห
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นเป็น character เราเวลาขายทองต้องใส่
ลูกค้าจะได้ดูเป็นกันเอง
โอเคครับ ต่อไปเลยฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาจารย์ก๋วยพาเลยครับ
ก๋วยพาเล
เก๋พารวยครับ
เก๋พารวย
ครับ
อาชีพคืออะไรฮะ
ให้หวยครับ
อ๋อนี่อาชีพเราเลยให้หวย
ครับให้หวยครับ
แล้วอ๋อผมเคยเคยเห็นผ่านๆอยู่
เคยไหมฮะ
คือพอพอแบบคุณได้เลขมาปุ๊บคุณก็จะมีคำพูดที่แบบต้องพูดเป็น เป็นติดปากเลย
เฮ้ยสวยนะ
แต่แต่ต้องต้องพูดพร้อมๆกันด้วยประมาณแบบว่าถ้าหลายๆคนมันจะดูดูแบบน่าเชื่อถือนะ
พลังพลัง พลังพลัง
อ่ะเดี๋ยวลองลองลองทั้งสี่คน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสวย
สวยนะ
สวยนะ
อ๋อ
มันจะมี dynamic ครับ
โอ้โอเคครับ คนต่อไปแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อเบิร์ด
ครับ
เป็นเอ่อทำเพจผ่ามอยู่
อืม ทำเพจผ่ามแล้วทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วย
ครับ เป็น แอล จี บี ที เอ ที เค ค่ะ
อ๋อตรวจมาแล้วนะ
ค่ะ
เป็นไงฮะ
ไม่พบ
ไม่พบโรคโควิด
ไม่พบน้ำยาค่ะ
ไม่พบน้ำยา
น่าจะหลุด คิว ซี มาเพราะว่าแกะกล่องมาไม่มีน้ำยามีมีแต่แท่งแทงจมูก
อ๋อมีแต่ มีแต่แท่งตัว ก็
แล้วก็ชอบใส่กระโปรงด้วยเพราะมันช่วงนี้มันร้อนเนาะประเทศไทย
โอ้โห
อื้อหือกิน
อืม
เดี๋ยวเถอะ
อืม
เถอะ
ปิดปิดปิดพัดลมเลย
ทีมงานสั่งปลาคงปลาเค็มอะไร
ทีนี้มาถึงคนสุดท้ายต้องบอกเลยว่า หนักแน่ๆนะครับ
อืม
แนะนำตัวหน่อย
อาร์ตี้ครับ
อาร์ตี้อาชีพอะไรครับ
ชอบมวยปั้มครับ
โอ้โห
อืม
ก็จริงๆไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้กัน
ชอบมากครับข้างไข
ข้างไคเลยก็เลย เป็นนักมวยปั้มด้วยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะนักมวยปั้มชอบเด้งเชือกครับ แล้วแล้วพี่อะเป็นอะไรใส่ หน้ากากอะไร
อ๋อเป็น ไม่เคยดูครับ Gladiator
Gladiator หรือเปล่า
Gra
อ๋อโอเคครับ
พี่อยู่ไม่อันนี้มันภาษาอังกฤษ
อืม
ของพี่อยู่สเปนครับ Gladiator
อืม
สำเนียงมาประมาณนี้ ถอดถอดดีกว่านะครับดีกว่านะเพราะว่า
ดีกว่าครับ
อันนี้คืออยากให้เข้ากับ เพจนี้นะครับมันค่อนข้างแฟนตาซีนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับ จริงๆผมผมเป็นนักมวยปั้ม
ครับ
ผมมีของมาฝากพี่ด้วยครับ
โอ้โหวันนี้ก็คือเอาของมาเซอร์ไพรส์ผม
ใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณมากมาก
มันเป็นประเพณีของชาวมวยปั้มเหรอครับ
มันมันเป็นประเพณีของผ่ามด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อของผ่ามด้วย
ค่ะ
ครับ
ได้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 ครับ
ผมอยากให้พี่ใส่หน้ากากมวยปั้มหน่อยครับ
อ๋อของผมมี Gladiator อยู่
อันนี้ดีกว่าครับอันนี้จะ
Gladiator ของผม
เหนียวแน่นกว่าครับเป็น Family
อ๋อต้องด้านไหนครับด้านไหนอยู่ข้างหน้า
เอาแล้วแต่สะดวกครับลองลองลองใส่ดูใส่ได้หลายๆแบบอะ
ด้านไหนสะดวกใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านหน้านี่ ก็อาจจะ
ไว้ให้มันเห็นตาใหญ่ๆนะ
ตาใหญ่ๆก็ต้องด้านหลัง
อืม นี่ครับนี่นี่นี่เลยนี่เลยผมใส่ให้ดีกว่า
โอ้โห
แล้วไปห้องน้ำห้างมาไม่มีไม่มีสายฉีดตูดซะด้วยนะ
โอ้โหนี่
นี่ครับนี่เลย
Gladiator
ว่าพี่เป็นนักมวยปั้ม
อันนี้
เดด
นักมวยปั้มได้
ได้เหมือนกัน
เดดพูลนี่
ตรงตรงจมูกนี่ตรง
ไอ้ไอ้ตรงตรงนี้
รู
ผมว่า
แหวกได้ไหมแหวก
ตูด
ขยับไม่ไม่ไม่ดีครับขยับหน่อย
แหวกอย่างนี้ได้ไหม
ไอ้ตรงจมูกนี่ตรงรูตูดโอ้ย
โอ
อุ้ย้
ยโอเคแน่น
แน่นละ
แน่น
พอดีเลย
พี่เขาเหมาะเป็นนักมวยปั้มไหมฮะ
เหมาะครับ
มาถึงคำถามต่อไปเลยนะครับ แต่ก่อนไปคำถามต่อไปเดี๋ยวผมขอคืนกันเดี๋ยวผมไปหาซื้อเองดีกว่า นะเพราะว่าอันนี้เป็นของคุณอาร์ตี้ นะครับ
เดี๋ยวผมเก็บที่เดิมนะฮะ
ได้ได้ได้เอาเก็บไว้เลยครับ ไม่เอาออกมาแล้วนะ คำถามต่อไปครับ อันนี้เกี่ยวกับชื่อเพจครับที่เราตั้งขึ้นมาตอนนี้ใช้ถึงตอนนี้ก็คือชื่อผ่าม แต่อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ เรามีชื่ออื่นไหม ที่ก่อนจะมาตั้งเป็นเพจผ่าม
มีครับ
มี
ชื่อแรกชื่อเสียวเงือก
เสียวเงือก
เสียวเงือก
ทำไมฮะทำไมมันต้องเสียวเงือกด้วย
มันแบบ มันน่าจะเป็นฮาฮาจนเหงือกสั่น พอมันสั่นเนี่ยมันเกิดอาการเสียวเหงือกเสียวที่เหงือก ฮาจนเสียวเหงือก
ฮา ฮาจนสั่นแล้วก็เสียวเหงือก
ใช่ พอฮาเนี่ยเรามีแรงจีที่ร่างกายมันไปกระทบตรงกรามพอมันสั่น
มัน อ๋อแรงจี อ่าฮะ อ๋อ
เสียวเหงือก
เสียวเหงือก
แต่ไม่เอา
ทำทำไมไม่เอา
มันพิมพ์ยาก
อ๋อถ้าถ้าพิมพ์เป็น ผ่ามภาษาอังกฤษมันยังพอจะพิมพ์ง่ายด้วย
ใช่
แล้วทำไมถึงมาใช้คำว่าผ่าม ในตอนสุดท้ายเนี่ยฮะ
ที่ใช้ผ่ามเพราะว่า ถ้าถ้าใช้พระก็ต้องต้องไปบวชก่อน
อ๋อ คือคือถ้าถ้าใช้เป็นพระ ก็ต้องไปบวช
ไปบวชต้องบิณฑบาตด้วย
ต้องบิณฑบาตด้วย
แล้วก็ถ้าเป็นเป็นพราหมณ์ก็ ผมก็ต้องยาว
อ๋อ
ก็ต้องลงไปในถ้ำแล้วก็จำศีลใน
อ๋อต้องลงไป
มันจะผอมตัวมันจะแห้ง
มันจะผอมด้วย
ผอมตัวนิดเดียว
ไอ้ที่เขาเรียกว่าแบบโยคีอะไรอย่างเงี้ย
โยคีเพย์บอยอันนั้นเพลง
ไม่ไม่ไม่อันนั้นนักร้อง
นักร้อง
แป้งแป้งหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
แป้งหรือเปล่าโยคี
อ๋อไม่ใช่อันนี้หมายถึงแบบพราหมณ์
อ๋อ
อันนี้พราหมณ์
พราหมณ์ไอ้ที่หุ่นยนต์อะ
อ๋อออติมัสไทม์
ออปติมัสพราหมณ์
ที่มาจากตรงนู้น
ไอ้ดาว
ดาว
อ่านึกออกไอ้ที่ขับสิบล้อ
ดาว
ยูโก้
ไม่ไม่
แต่ก่อนมาเนี่ยแต่ก่อนมามันผ่านสะพานแอสการ์ดใช่ไหม
สิบแปดล้อ
สะพานเอสการ์ด
อ๋อใช่
ไบฟอส
ขี่ผ่านมาขับผ่านมา
เจอโอดินไหม
เออ
ขับมาเจอโอดินแล้วมันหักหลบ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรทำอะไรอยู่มันทำอะไรอยู่
หักหลบปุ๊บ โอดินนั่งกินกาแฟ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วสักพักมาเปลี่ยนเป็นโอนตินปุ๊บเขาก็เลยเรียกโอดิน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เคยบอกที่ไหนมาเนี่ย
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะ
ครับผม อย่าไปบอกใครด้วยนะ
อ้าว
เพราะว่าถ้าไปบอกอีกที่หนึ่งก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ๋อโอเคมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับใช่
แล้วแต่ว่าจะนึกอะไรออกนะครับ
อาใช่
นี่แหละครับก็คือที่มาของ ผ่ามนะครับ
อืม
อืม
ไอตัวนี้ช่วยได้เยอะนะเอ็นเนี่ย ช่วยได้ดีเลย
อืม
เวลามัน dead อง dead air อะไรก็ใช้ได้
อืม แต่นอกจาก เราทำเพจผ่ามแล้วเนี่ย ผมยังแบบได้ดูผลงานพวกคุณด้วย ตามแบบว่าโฆษณาต่างๆเยอะมากเลยแต่ละคนเห็นหน้าบ่อยมาก แน่นอนว่าการที่จะเข้าไปแสดงเนี่ย มันก็ต้องมีการ cast ทุกครั้งเลยถูกไหมฮะอยากรู้ว่าในนี้ ใคร cast เก่งบ้าง
น่าจะเป็นผมครับ
โอ้ยก็เมื่อกี้เห็นยกมือกับทุกคนเลย อันนี้เรา cast cast เก่ง
ครับ
เราสอนเขาหน่อยว่า เวลา cast มันต้องทำยังไงบ้าง
ได้ครับ
อือฮึ
ก็เวลา cast ต้องทำสมาธิก่อน วอร์มสีหน้าเพื่อให้เวลาเราเล่นเนี่ยมันออกออกได้เยอะๆวอร์ม
อ๋อ เพราะว่าบทบาทมันก็ต้องมีทั้งโกรธมีเสียใจ
วอร์มวอร์ม ใช่ครับ แล้วผม cast ผมก็จะ
หนาว ใจ จะขาดเพราะขาดเธอ คนดี
ปวดหัวด้วย
โอ้โห
มือต้องปวดหัวด้วย
ขาดไอ้รัก
อุ้ยอันนี้เหมือนแล้ว
อบอุ่นที่เคยได้มี
มือต้องบายบายข้างหน้าด้วย
อ๋อ
ฉัน
ปวดท้องปวดท้อง
เพียงต้องการเธอเข้ามา
แต่วันนี้ผมวอร์มมันน้อยครับ
โอ้โห โอ้โห แต่นี่คือแบบเป็นเป็นโชว์เบื้องต้น
ใช่ครับ
ว่าเป็น cast ที่ที่ดีต้องต้องประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับ เป็นการ cast ของคุณอาร์ตี้นะฮะแล้วมีใครแบบ cast ได้บ้างอีกไหม
แคท
คุณคุณคงคิด
ครับ
cast ได้เหมือนกัน
ครับ
ไหนไหนลองลองโชว์ trick ของคุณ คิดหน่อยว่าเวลาคุณไป cast นี่คุณทำยังไง
ต้องวอร์มคอก่อน
ว่า warm คอเพราะต้องใช้เสียงอยู่แล้ว
ใช่ อ้าว
อ้าว
อันนี้เล่นเป็นแมวตัวผู้
แล้วถ้าตัวเมีย
ตัวเมีย ทำให้เขาดูดิ
อ๋อคุณคุณเบิร์ดก็
ทริคเดียวกัน
cast เดียวกัน cast เดียวกันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวเมีย
แมว
อ้าว
แมว
อ้าว
ไม่เอา
อ๋อแบบแบบมันจะแบบมีการแบบจริตจักร้านนิดนึง
หยอกล้อกันนิดนึง
เพราะว่า ห่วงเนื้อห่วงตัว ที่ต่อต่อนะ
อ้าว
ไม่เอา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 
กูไม่ให้เอาจะเอาอ่ะ
ประมาณนี้
อ๋อก็เนี่ยครับ เป็น
แห้งเลยเหี้ย
อะไรแล้ว
พี่เบิร์ด หน้าพี่เบียร์เขามีอะไรติดจมูกไม่รู้อะไปเอาออกให้เขาหน่อยดิ
หืม มีอีกแล้วเหรอ
อืมติด
ไอ้ พี่เบิร์ดไปไปเอาพี่เบิร์ดไปเอาออก
ตรงนี้เหรอเอาไว้เป่าเป่า
มือมือปัด
ไม่ใช่ค่ะตรง
ไม่ไม่ออกอ่ะ
ตรงนู้น
เป่าออกดีกว่าครับ
อืม อ่ะปัดอ่ะ
ลมตีเข้ามาด้วย <laughs> ลมชิ่งอะค่ะ อื้อหือื
อ ม ปากแห้งเลย
อดถอดวิก
หล่อขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
อดถอดวิกมา
หายแล้ว
นะ
หายแล้ว
อ๋อไอ้ที่นี่หายแล้วนะ
หนวดไปหมดแล้ว
อืมโอเค ก็นี่นะครับสำหรับน้องๆที่อยาก ไปเล่นแบบโฆษณาหรือว่าไปเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้ก็เอาทริคการแคสของแต่ละคนไปใช้ได้เลยนะครับ คือรู้มาว่าคุณเบิร์ต มีฉายาด้วยตั้งแต่มาอยู่ในเพจผ่าม เขาเรียกว่าคุณเบิร์ตเนี่ยเป็นคุณเบิร์ตลิ้นเหลือง อันนี้ มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับฉายาฉายานี้ ใครใครเล่าได้มั้ง
พอดีเป็นสายมูค่ะ
สายมู
ค่ะก็ไปทำพิธีกรรมเขาเรียกว่า สาริกาลิ้นเหลือง
อ๋อกับกับครูอาจารย์แมนหรือเปล่า
อาจารย์เก่ง
อ๋ออาจารย์เก๋อาจารย์เก๋ก็ทำได้
ทำได้ผมคนทำให้เขา
โอ้โห
ตอนแรกนี่ไม่มีใครแบบพูดอะไรใครก็ไม่ค่อยเชื่อครับ
ไม่ค่อยเชื่อ
ไปจะให้ไปสักก็จะเจ็บลิ้นผมก็เลย
อ่า
มีคาถาเป่าเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นลิ้นเหลืองก็คาถานี้จะต้องปลุกเสกตอนกลางคืนเท่านั้น
อืม
ไอ้
ไม่
ไอ้พวกฟันเหลืองนี่มันก็ทั่วๆไปครับ มันใครๆเขาก็ฟันเหลืองกันเรื่องธรรมดา
อ่าใช่ ใช่ใช่
มันก็ต้องฉีกหน่อยนะ
ใช่ปลุกเสกกลางคืน
อืม
จะเหลืองตอนเช้า
โอ้โห ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับความสกปรกอะไรไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
อาจจะเป็นที่แบคทีเรียอะไรด้วย
อ๋อ ทำทำยังไงทำไมทำไมมันเหลืองขนาดนี้
พูดเองดีกว่า
มัน เออทำได้ไง
มันเหลืองไม่มากหรอกค่ะมันมันเป็นบางๆนิดนึง
อ๋อคือไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอกใช่ไหม
อ่ะ
โชว์สักหน่อยมั้ย
อืม โอ้โห
มันจะแตกตรงกลางด้วยค่ะ
กล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็น
อ๋อ ต้อง ผมว่าผมว่าเห็นแล้วแหละผมว่าผมว่าเห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วแต่วันด้วยทำไมฮะ
แล้วแล้วแต่วันนะครับ บางวันก็มีมี step อยู่นะ
สเต็ปมีสเต็ป
ใช่แล้วแต่
วันนี้อาจจะมาจังหวะไม่ดีครับ
อ๋อมาจังหวะไม่ดี ของยังไม่ไม่ถึงเท่าไหร่ใช่ไหม
อยู่ที่ว่ากี่โดสดีกว่า
กี่โดส
กี่โดส
ถ้าแบบถ้าหกโดสเนี่ย
อ๋อ
เหลืองบางๆ
หกโดส
หกโดส
หกโดสเหลืองบาง
ถ้าเลยแปดเข้าไปเนี่ย อันนี้จะเหลืองเตอะละ
ๆเรียกเรียกเป็นโดส
โดส
ไม่ใช่ขวดใช่ไหม
โดสโดส
โดส
อ๋อเป็นโดส
ปกติเขาก็ประมาณหกสิบโดส
สิบ หกถึงสิบ
ถ้าสิบถ้าสิบนี่
หก
โดส
เป็นไงฮะ
ถึงสิบ โอ้โห
แพ็ค
หนาเนี่ยหนาด้วย
เป็นชั้นเลย
เต็ม เต็ม
ไอ้ที่ไอ้ที่บอกลิ้นเหลืองคือความเหลืองนี่มันเป็นชั้นขึ้นมา
มี
คำถามต่อไปเลยไหมคะ
มีลิ้นเพิ่มเหมือนมีลิ้นเพิ่มหมดนะ
เปลี่ยนคำถามเลยดีก็ได้นะ
มีไม่ไม่ผมกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่เผื่อเผื่อคนเขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันเปรียบเหมือนพี่เคยกินกล้วยแขกไหม
อ๋อเคยสิเคย
อันนี้คือลิ้นใช่ไหมฮะเปรียบเสมือนกล้วย
ใช่
แล้วก็มีแป้งเคลือบ
อ่า แป้งนั่นคือ
แบคทีเรีย
สีเหลือง
สีเหลืองเคลือบเอาไว้
โอ้โห
อยู่ที่จำนวนโดสว่าถ้าสิบโดสเนี่ยจะหนานิด
โอ้โหก็แป้งหนา
แป้งหนานิดแล้วเหลืองเตอะเลยทีเนี้ยแบบแน่นเปียบเลย
โอ้โห
ถ้าหกโดสได้ครึ่งปาดบางๆพร้อมทอดเอางี้ดีกว่า
โอ้โห โอ้โห
โทษนะคะกูเริ่มร้อนแล้ว
อ๋อหมายถึงว่า ร้อนเพราะวิกนะฮะ
อืมเอานะมันก็แบ่ง
อืม ผมก็เรียกเรียกได้ว่าถ้าถ้า
สามสี่โดส
สิบโดสนี่ก็คือ ไม่รู้ไม่รับรู้รสแล้วตอนนั้น
เต็มอะแล้วไม่แปลงด้วยปันเฟิน
อุ้ยแล้วเวลาขูดออกมานี่
โอ้ คือถ้าบ้านมีรอยรั่วก็อุดได้เลย
โอ้ ไอเหมือนซิลิโคนอะ
อ่ะโป๊ะ
โป๊กเหมือนปูนโป๊ก
โอ้
ปาดปิดได้เลย
เหมือนไอติมไผ่ทองอะค่ะเวลาแบบ ขูดขึ้นมาจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อรสทุเรียนอะไรเงี้ย มีมาอีกคำถามหนึ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของอีกคนหนึ่งนะครับ คือคุณเก๋
ครับ
ก็นี่เลยเห็นคอตูมแบบนี้ชุดแบบนี้
มาแล้ว
ก็อย่างที่ใครติดตาม ช่องของผ่ามก็น่าจะรู้นะครับ
ครับผม
เป็นอาจารย์เก๋ ก็มีคอนเทนต์ทำอาจารย์เก๋พารวย เป็นเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
เกมคอนเทนต์เกี่ยวกับความหวังชีวิตมนุษย์คนเราเนี่ย
โอ้
ทำมาแล้วให้เขาด่าเล่น
อ๋อ ความหวังในเรื่องของ
เลข ตัวเลข
อ๋อตัวเลข
ใช่
ความหวังในวันที่หนึ่งกับสิบหก
อ่ะถูกต้องฮะ
ผมขอสักสองตัว
สองตัว
อ่า
สอง
ได้ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ได้นะ โอเค
เดี๋ยว เอาเสกแป๊บนึงฮะ
โอ้ยมันมันต้องมี พิธีกรรม
จิกจ๋าหมาเฉชะจิกโขโฉฉาจิกขาฉาเฉแล้วมาเชเฉจิกกู้ นี่ฮะ
อันนี้ ที่ผมขอไปสองตัว
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
เนี่ย
จะจะหนีแล้วจะหนี
มันจะหนีมันจะมันเริ่มมันจะไปอันนี้
อยากจะไปอยู่เขา อยาก
ขอตัวแรกก่อนแล้วกัน
อยากไปหา
โอ้
ไปอยู่เขาจะดื้อลูก
น้องเอ้ยเฮ้ย
อันนี้ให้เขาเดินก่อน
ก็เดินได้
ให้เขาเดินให้เดินปั๊บ เนี่ยเห็นไหมชินคนละ
เขาชินคนแล้วเขา
ชินคนละนี่เริ่ม
ลองแล้ว
มีถอยหน้าถอยหลังเห็นไหม
ว่าเอาน้องน้องไปเก็บก่อนตรงนู้นดีกว่า
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขออีกขออีกสักตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อ่าพอผมได้มาแล้วตัวนั้น
อีก
ตัวหนึ่ง
รา
โอ้ยตัวนี้ อันนี้ต้องเสกอีกไหม
เสกไปแล้ว
เสกมาแล้ว
นี่ครับมีเสียงนะเมื่อกี้ ผมว่ามันเหมาะกับพี่ครับ
เอาอีกแล้ว ตัวตัว ตัว
ตัวนี้เป็นเสือครับ
ไม่ใช่ตัวแบบอันนั้นเหรอจานเก๋
อัน ไอ้นี่ตัวใหญ่กว่า
นี่ตัวใหญ่นี่เป็น
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กว่า
เสือ
เป็น
ลายคล้ายๆกัน
เสือดาว
ใช่
เสือดาว
ครอบครูสิไม่ครอบครู
มันมันมันไม่ครอบครูก่อนอันอันนี้ไม่ใช่คนละอันกับหน้ากากนะครับ
อ้าว
อันนี้คนละอันนะ
คนละตัวกัน
ใช่ไอไออันหน้ากากมันมันปิดบางๆตรงนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้มันจะ
อ๋อ
หนากว่า
โอ้อันนี้อันนี้คือด้านด้านหนาเลย
หนา
ด้านหนาด้านหนา
หนักเลยด้านนี้หนักเลย
อันนี้เต็มเต็มเลย
อันนี้จะเป็นแบบแนวแบบปิดตา
เนี่ยได้ไปอันนี้
ปิดตานะ
จะคล้ายๆเป็น
ได้
วี อาร์ ค่ะ
แว่นวีอาร์
จะเห็นภาพนิมิต
Vision Pro
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง
Vision Pro
ไม่เห็นนิมิตหรือ
อือหือ
จะเห็น
ยังครับ
เห็นเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ลางๆเห็นเห็นอยู่ครับ
โอ้โห
เห็นไหม
นี่พี่พี่ลองเสกจอขึ้นมา
เสกจอ ฟึบ อุ้ย
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอยากได้เลขอะไรก็นึกเอาทีนี้
โอ้โห
พี่ปิดปุ๊บ
มีหมดเลย
แล้วก็
พี่ปิดปั๊บปุ๊บหนา
โอ้โห อันนี้คือตัวที่สอง
คือไม่ไม่ ผมไม่เคยให้ใครแบบนี้นะ นี่รายการแรกแล้วก็รายการเดียวที่ผมจะให้กันแบบนี้
ผมผมบอกตรงนี้เลยครับ
ครับ
คุณอย่าไปให้ใครเด็ดขาด เพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้ใจดีเหมือนผมนะครับผมมันมันมันแบบว่ามันเกินความคาดหมาย
ก็เพราะคุณเบียร์ใจดีอะไรค่ะเลยกล้าให้
มากๆเลย อ๋อ
ใช
ขอบคุณข่อบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับ
ขอบคุณขอบคุณครับสองตัวก็ผมได้คนเดียวเลย
เต็ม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 
เต็ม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  โดนเต็มเต็ม อ่าทีนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับ เรื่องความรักมั่งดีกว่าของแต่ละคนนะเพราะว่า แน่นอนว่าผ่ามก็เป็นเพจที่แบบ ผู้ชายล้วนเลย ทีนี้เราเป็นเรื่องความรักที่แบบ เรื่องเรื่องเรื่องดีๆเกี่ยวกับความรักประสบการณ์ความรักของแต่ละคน ที่แบบเฮ้ยอยากจะเล่าสู่กันฟัง ของแต่ละคนเลยอันนี้เชิญได้เลยฟรีสไตล์เลยครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ผมทำเพจมาพี่ ช่วงแรกๆผมก็แบบ ตื่นเต้นกับกับชื่อเสียง
อ๋อถูกต้องเพราะว่าเราเกิดมาจากแบบว่าคนที่แบบไม่มีใครรู้จักแต่พอทำเพจมันก็เริ่มมีคนรู้จัก
นิดนึง ใช่ แล้ววันหนึ่งไป hang out กับบริษัท เนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
ไป hang out กันต่างจังหวัด
ครับ
ก็มีพนักงานฝ่าย entertain เป็นฟรีแลนซ์
พนักงาน อ๋อ
เราจ้างเขามาดูแลเรื่องความสนุกสนานในทีม
อ๋อ
ที่ปรานบุรี
ปรานบุรีประจวบ
ใช่
ครับ
ก็คือวันนั้นก็ผมหลงรักน้องเขา
แต่แต่เขามามาเพื่อทำงาน entertain เรานะ
ใช่แต่ผมหลงรักไปแล้วแล้วแต่ประเด็นคือ ผมก็รู้สึกแบบอยากจัดกระดูกเขาอะ
อ๋อ
จับนี่จับผมน้องเขาเนี่ยผมจับเนี่ยดัน โอ้โหมันขึ้นมาอย่างนี้มันขึ้นมาอย่างนี้เลย
โอ้ยเอ้ย
ตรงนี้ด้วยมีตรงนี้
เออ
นี่ตรงนี้ได้มีแบบหมุนแบบ นี่
เฮ้ย
มันมันมันมาเองเลยอะ
โอ้โห
มันมันไม่ใช่ผมนะพี่แต่มันเหมือนแบบ
แล้ว มันเหมือนมีมาล่างล่างบางอย่างเข้า
มีบางอย่าง เข้ามา
ผีมีผีไมเคิลเฟลป์ด้วย
มา
อืม
เอ้ยยังไงผีมันเฟล
พาลากน้องเขาไปเขามีแต่
อันนี้คือคือเราก็รู้เหมือนกัน
ใช่อยู่อยู่ในเหตุการณ์ครับเป็นเป็นพยานรัก
อยู่ในเหตุการณ์
เขาเขาเขามีแต่อะไรนะตลาดสี่มุมเมือง
ใช่
อ่า
อันนี้สี่มุมสระ
สีมุมสระ
มันลากน้องไปตามมุมสระ
ไปไปทำอะไรฮะ
ไปฟาดกับ turnbuckle นี่ยกยกขาฟาดนี่นี่ จัดจัดกระดูก
อ้อม
โอ้ก็ของขากระดูกขา
นี่เอาเอาเอาขึ้นมานี่เลยเอาขึ้นนี่พาดไหล่
ขึ้นคอ
มึงนี่หนักเหมือนกันนะ
พาดไหล่
มันในน้ำมันเนอะใน
ตี้เนาะ
เดี๋ยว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 ตรงนั้นกล้องด้านนี้ก็ได้ค่ะ
น้ำมันเนอะ อืม
อาจารย์ที่ใจจริง
นี่ขึ้นมางี้ขึ้นมา
สี่มุมสระ
นี่ นี่แต่แต่แต่แค่จัดกระดูกจริงๆนะครับ
โอ้โห อ่าใช่ใช่เข้าใจ
มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์
แต่คือ
มาก
เวลาในน้ำมันแบบตัวเรามันจะเบา
ๆอ๋อใช่เรายกไหว
ใช่ไหมยกไหว
อย่างนั้นเลย
จัดกระดูกได้ง่ายเลย
ที่ปรานบุรีอ่ะ
ที่ปรานบุรี
ใช่มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอาจจะแบบผมผมว่าผีเข้าอ่ะ
โชวูบใช่ไหม
มันมันไม่ใช่ผมอ่ะ
โอ
มัน้มี มันมันโดนเข้าสิงอ่ะ
อ๋อโอเค
อืม
ชอบชอบเรื่องไอ้ที่ที่เล่าฟังอ่ะ
น้ำตาเกือบไหล
ชอบ
เหรอ
ประทับใจ
ชอบ
ประทับใจเนาะ
อืม
วันนั้นมันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในนี้
ชอบ
อ๋อเขาคุณคิดไม่ได้ไป
ใช่ไหม
ไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่ได้ไปนะ
อืมไม่ได้ไป
แล้ว
ที่
ใช่ที่ทำเกินไป
ตอนนั้นเรามีเมียเมียเมียเราด้วยมีเมียแล้วแล้วเมียทำเล็บอยู่ตอนนั้น
ใช่ใช่ อืม
ทำเล็บอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อเมื่อ เมียคุณคิดทำทำเล็บอยู่
ใช่เมียผมทำเล็บอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อแต่คุณก็อยู่กับเมียไม่ได้ไป
ผมก็อยู่กับมัน
อ๋อ
เอ้ยไม่ได้ไปนี่
ไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอคุณไม่
ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ผมไม่ได้ไปครับ
ได้ไป อ๋อโอเค
เอ้ยเรา งงอะไรวะเนี่ย
ผมไม่ได้ไปไง
เรื่องของอาเต้เราไม่ได้
อาร์ตี้
อ่าเราไม่
ไปเรา
ว่า
ได้ไป
อยู่กับแฟน
ก็ผมไม่ได้
ไง
เราไง
บ้านนั้นมันน่าจะมีตำนานจัดกระดูกอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ไปไง
อ่าอาจจะเป็นอย่างนั้นตำนานนั้น
น่ากลัวนะน่ากลัว
โอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่องความรักของคุณอาร์ตี้นะที่มีเรื่อง เขาเรียกว่าไสยศาสตร์หรือว่าอะไรเข้ามาด้วย โอเคครับต่อไปใครอยากแชร์เรื่องความรักอีกไหม
ก็มีฮะเป็นเป็นความรักครั้งหนึ่งที่เอ่อ เสี่ยงเขาเรียกว่าความรักเป็นฉากเสี่ยงตายดีกว่า
อ่า
คือตัวผมเนี่ย ก็อยู่กับผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ข้างบนอะไรเงี้ย
คือบ้านผมเป็น
อืม
คือ
สองชั้น
สองชั้นอยู่อยู่ชั้นสอง
บ้านเป็นสองชั้นก็คือ อยู่ข้างบนก็คือ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
อ่า
ลงมาก็นัดกันจะถ่ายคลิปกับเพื่อนๆนะฮะ
โอเค
สักพักหนึ่งเอ่อมีแม่ผมเขาเดินเข้าบ้านมา
อืม
นะก็เดินแม่ผมเดินเข้ามานานๆจะมาทีผมก็เออไม่ได้อะไรนึกว่าแม่คิดถึง
อืม อืมอืม อืม
แม่เข้ามาก็เออทักทายกันธรรมดาเออมาเป็นไงมั่งสบายดีไหมทำไมวันนี้มาล่ะ
อืม อืม เรียกเรียกว่าหมาม้า
เรียกมามาเออมี
อ๋อแล้วคุณมีเชื้อจีนเหรอ
นิดนึงฮะ
นิดนึงนะโอเคเพราะดูหน้าตาไม่ได้แบบคนจีนเลยอ๋อ
มีนิดหน่อยผสมกัน อาใช่มันจะเป็น
หมาม้า
เซี่ยวเซี่ยว
หมา
ได้มา
เซี่ยว
ม้ามา
นิดหน่อยได้มานิดหน่อยได้มานิดหน่อยเพราะว่า
เซี่ยว
เพราะดูแล้วน่าจะคุณเบิร์ตน่าจะมีเชื้อจีนมากกว่า
เออ ติดไปนิดนึง
ติดนิดนึงนะโอเค
ติดนิดนึงติดไปนิดนึงฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่นะ
เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่อง
โอเคโอเค
ก็เลย
ของผมนะ
หมาม้า
อ่ะฮะมาเป็นไงบ้างสบายดีไหมสักพักหนึ่งมีเสียงประตูในบ้านเพียเป็นไกประตูเหล็กใหญ่ๆ
อืม อ่า
คลักปัง
อ๋อ
ตามมา
แล้วก็มีผู้หญิง
อีกคนนึงตามมา
มา ปั๊บแต่มีผู้หญิงคนอยู่ข้างบนฮะ
อยู่ข้างบน
ใช่
อยู่กับคุณ
ใช่
ใช่ตั้งแต่เมื่อคืนละ
อ่า
ตัวผมอะไม่รู้เรื่องนะฮะ
โอเค
เออช็อกทำอะไรไม่ถูกแล้ว
อ้าวคือเรารู้แล้วใช่ไหมตอนนั้นเรารู้แล้วว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
งาน
ผมรู้แล้ว
มามามา
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วและ
โอเค
น้ำตาผมจะไหล
อือฮึ
สงสารเพื่อนนะ
ทำไงครับตอนนั้นทำไง
เพื่อนต้องหนีมีดครับ
ใช้มีด
อีกตัวนึงวิ่งมามันไปชาร์จข้างบนให้แม่มาบังผมไว้ให้ม้ามาบังไว้
อ๋อ อ๋อ
ม้า เบี่ยงแขนผมปั๊บอีกตัวนึงที่มาคลั่งเมื่อกี้วิ่งขึ้นไป
อ๋อ โห
ไม่ได้รุนแรงมันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเนอะวันนั้น
ข้างบน มันวิ่งขึ้นไปเว้ย
วันนั้นไม่ได้รุนแรงอะไร
โอ้โหมันตึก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 
อันนี้คุณต้องเชื่อเขาสิเขาเขาเป็นอยู่ในเหตุการณ์เขา
ตุ้งตั้งตุ้งตั้ง ใช่
เขาพูดว่าอะไรนะวันนั้นพี่เก๋
ออกไปนะไอ้ที่ผมพูดหยาบหยาบได้ไหมเนี่ย
ออกไปออกไป
อ่ะได้ได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
ออกไปนะ
อ๋อ
อยู่มานานแล้วยัง
โอ้โห
เอากูคืนมา
เอาของกูคืนมา
แป้ง
ไม่เอามันเขาพูดกันดีๆหรือเปล่าตอนนั้นเขา
ไม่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 ใส่หนักเลยผมก็ผมช็อกทำอะไรไม่ถูกแล้ว
โอ้โห ช็อกสิ
คลิปครับจะถ่ายกันเรื่องเนี้ย
ได้
สงสารไอ้สามคนเนี้ย
ผมต้องหนีอ่ะ
อ๋อ
ผม
ต้องมันต้องหนีออกไปอ่ะ
ผมต้องผมก็แบบด้วยความรักพี่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ทำไงจะห้ามก็ไม่ใช่เรื่องของบ้านผมผมก็เลยชวนสามคนเนี้ยไปกินเค
อ่าอ่าอ่า อ่า
เอฟ ซี ข้างนอก
สามคนไหน
ดีดีดี
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
อืม
โอเค มาถึง คำถามสุดท้ายแล้วครับแน่นอนว่าตอนนี้หลายๆคนรู้จักเพจผ่ามจากคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง เป็นคลิป คอนเทนต์ที่มีชื่อว่าค่อยพูดค่อยจา ใช่ไหมฮะอันนี้ช่วยช่วยเล่าคอนเทนต์นิดนึงว่าอันนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร
มัน
ก็มาเถียงกันนะ
มันเป็นคอนเทนต์แบบเกี่ยวกับสังคม
อืม
อืม
ความคิดเห็นของสังคมที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
คือเราจะมีสองอย่าง
ใช่ซึ่งเราวิเคราะห์มาหมดแล้วว่าอ่ะเรา research
อย่างเช่นสมมติอย่างเช่น
พริกน้ำปลา
อย่างเช่นพริกน้ำปลาอ่ะพี่เก๋พี่เบิร์ด
อ่าพริกน้ำปลา
พริกน้ำปลากับ
พระ หันหน้าเข้าหันหน้าออก
อ่า
อ๋อพริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่
ก็คือเอาสองคนมาแบบถกเถียงกัน เกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ใช่ไหมครับว่าอันไหนมันถูกต้อง
ใช่ ครับ
อันนี้แหละเป็นข้อสงสัยว่าหลายๆคนคอมเมนต์เลยนะบอกว่า เหมือนจริงมากเลยแบบ เฮ้ยอยากรู้เลยว่า พวกคุณเนี่ย ทะเลาะกันจริงๆหรือเปล่า
รักกันครับเตรียมครับจริงๆแล้วมันเราเตรียมกันว่าอ่ะมันต้องน้ำปลาพริกเราเตรียมกันแล้วเนาะว่ามันน้ำน้ำปลาพริกมันต้องออกใช่
อ่า ก่อนถ่ายก่อนถ่ายใช่ไหมคือ
ต้องน้ำน้ำน้ำปลาพริกนี่เตรียมแล้ว
อืม
คอนเทนต์แหละบ้านรถอะไรใครอยู่ฝั่งไหนอะไรก็ก็ก็คอนเทนต์ทั้งนั้นนะ
อืม
ใช่
ไอ้เถียงกันอะไรก็
อืม อืม
มันเป็นมันเป็นคอนเทนต์แหละครับแต่บางครั้ง ความรู้มันไม่มีมันก็เลยทะเลาะกันจริงเพราะว่ามัน มันพูดมั่วๆไงครับมันก็เลยต้องทะเลาะกันมัน
อ๋อคือเราก็มี research ข้อมูลจริงๆมาสู้
ใช่เพราะเราเราเอาจริงอะแต่เขาไม่มีความ ความรู้เขาไม่มีแล้วเขาพูดมั่วเขาแถไงเราก็ต้องบางครั้งเราก็เกิดอารมณ์แล้วก็ทะเลาะด่ากันไปจริง
คือเราเราก็มีความรู้ครับแต่ว่าบางที เราต้องวิเคราะห์เพื่อให้คนดูสนุกด้วย
เออ
จริงๆเรารู้ครับบางบางเรื่องบางเรื่องมันก็แกล้งให้มันตลกครับ
อืม มันดื้อแหละบางทีเราก็
ใช่
อ่า
แถไปเรื่อยไงทัดทัดทัดอะไรอะไรอะ
ๆอยากจะสนุกแต่ว่าบางครั้ง คิดว่าคนดูเขาได้อะไรเขาจะมีความรู้เหรอเอาเอาเอาความรู้มั่วๆไปให้เขาให้เขาพูดต่อทำยังไงอ่ะ
ก็ อันนี้นี่ด่าตัวเองหรือว่าอะไร
แต่เราก็แทรกความรู้ไปหมดแล้วครับ
ด่ามึงอะแหละความรู้มึงไม่มี
ด่า ด่าตัวเองหรืออะไรก็พูดอะก็มึงทั้งนั้นอะที่ว่าไม่มีความรู้อะ
เออ
หัวข้อมันมาดีๆมึงไปเล่นอะไรอ่ะ
มันใช่อยู่แล้วก็ไอสิ่งที่พูดอะมันถูกต้องอยู่แล้วเปล่า
อ่ะ ก็อย่างน้ำปลาพริกเนี้ย
เออ
เออมันก็หกไง
มันก็จบมันก็ชัดอยู่แล้ว
แต่แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันคือคอนเท
ใช่
คอนเทนต์ครับ
นต์ไม่ได้ทะเลาะกัน
คอนเทนต์อยู่แล้วคอนเทนต์อยู่แล้วไม่มีหรอกทะเลาะกันอะไรอ่ะ
ทะเลาะจริงผมเอาผมเอาจริง
อ่า
อ่า
ผมเอา
เอาจริง
น้ำปลา
จริง
พี่เอาจริง
พริกก็เนี่ย
จริง
ก็พูดอยู่ว่ามันคือคอนเทนต์อะมึงอะชอบทำให้มันมีปัญหา
อยากนอนที่แคบๆไหมในโรงอะไรอย่างเงี้ยอะ
กูระเบิดแตกหมดอะกูระเบิดแตกหมดอะแหละตีเป้งแม่ง
แค่นะ หรือจะให้กูเผาที่เมนไปเลยอ่ะ
อันนี้ผมผมกลับได้
ก็แล้วแต่มึงเออ
กลับกลับได้เลยไหม
ไปเลยไปเลย
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงมึงแล้วแต่มึง
ยังไงอ่ะ
ทำไมมึงจะเอายังไง
กูได้หมดไม่ไอ้เหี้ยพูดถึงเรื่องไอ้คอนเทนต์อะไรพวกนี้มันมัน
มันก็คอนเทนต์อยู่แล้วเราทำงาน
ก็ใช่ไงก็เออ
เออ
ไอ
มันงานก็อยู่ในงาน
จริงๆไงเนี่ยภาพ
กูเอา
มันจบใน
โบกโบก
จริง
งาน
เนี้ยโบกเนี้ย
ไอ้อย่างแม่ยานางอย่างเงี้ยมึงใช่ไหมมึง
ทำไมอ่ะ
เปิด
ใช่ไหม
ก็ใช่ก็ยากกูอ่ะ
กูเอาจริงเลย ไอ้พวกไม่รู้เรื่องโดนซัดกูซัดหมดแล้วเนี่ยกูบอกให้ตรงๆ
เอาช่วยเถียงสิไอ้เหี้ยนั่งเงียบทำควยเลยล่ะ
อ้าวก็มาดิไอ้สัตว์มึงก็ลองดิ
กูก็ได้หมดอ่ะ
อันนี้ผมผมเอากลับได้เลยไหม
เออมันใช่ที่ไหนเอาไปเลยก็ให้เขาทำไม
เอาไปเด็กก็ให้ไปแล้ว
แล้ว
ขยันถามจังวะเฮ้ย
ไปด่าเขาทำไมไม่ด่าเขาทำไม
ทำไมไอ้เหี้ยมันขัดจังหวะกูอะ
ไอ้อย่างแมวไอ้เงี้ยอย่างแมวไอ้เงี้ยใช่ป่ะเลขอ่ะจำเงินเลยอ่ะสองตัวใช่ป่ะล่ะ
เออ
เขาขอเลขมึงไปให้แมวทำทำทำอะไรอ่ะ
ก็มันคอนเทนต์ไง
เอาแล้วเราทำอะไร
มึงก็คิดดิเขาบอกว่าขอเลขสองตัวสองตัวแล้วมึงให้อะไร
เขาพูดเขาพูดละเอียดไหม
สองตัวมึงก็คิดดิ
เอาแล้วกูให้
อีก
มึงบอกอาจารย์ให้
ไอ
มึงไม่
หวย
มึงไม่มี
อีก
กูให้
สติ
อีก
อะไร
อะไร
อีกตัวหนึ่ง
งานตัวนี้อ่ะพี่
มึงรีบๆไปมึงรีบๆให้ไปไอ้เหี้ยนี่ก็ให้แล้วก็ไม่ไปสักทีไอ้เนี่ยให้แมวกับเกงในจบแล้วเขาขอสองตัวเขาบอก
เออ
เขาขอเลขมึงไม่มีเซนส์หรือไง
ขอเลขไง เขาพูด
มึงไม่
ไม่แต่
เขา
ฟังอ่ะมึงหัด
โอ้
พูดเรื่องอะไรเขาพูดเรื่องไง
ฟังแต่ตัวเลขตัวลงตัวเลขอ่ะ
ไม่มึงทำมึงทำงานมาไม่รู้จักคอนเทนต์ไงมันก็ทำให้มันตลกให้มันคอน
แก่
แก
มึงแก่แล้ว
เทนต์
แกแกแกมาอะไรกูได้หมดอ่ะกูบอกแล้ว
สมองมึงอ่ะ
ได้หมดอ่ะ
แล้วอย่างคอนเทนต์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอาเขามาถ่ายมึงอายเขาไหมไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าคอนเทนต์แล้วมึงมาขึ้นอะไรอ่ะเอามึงปาทำมึงจะปา
อะไร ไหนอ่ะไหนอ่ะเจ๊สัตว์เฮ้ย
ไม่ไอ้เหี้ยแล้วปา เหลืองลิ้นเหลืองเหี้ยอะไร
เออ
หักแม่งเลยตี้มึงหักแม่งหักแขน
โอ๊ย
หักแขนหักแขน
นะ
หักแขนแม่ง
พอพอ พอ พอ
แย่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 
ไอ้เหี้ยจะดึงทำไมล่ะ หา
เออขอเขาเลย